สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้คลิปที่เป็นกระแสเนี่ย ก็คือคลิปของครูนะครับ ที่ใช้ชื่อว่าครู ในการสอนเขาเรียกว่าสอนวิธีเข้าหาผู้หญิง หรือพูดแบบก็คือสอนจีบสาวนั่นแหละนะครับ ผมก็เคยเห็นนะครับ เคยเห็นคลิปของครูคนเนี้ย ก็ต้องบอกว่า บางคลิปอ่ะก็โอเคนะบางคลิปก็เห็นด้วยนะครับ อย่างเช่นการพัฒนาตัวเองศักยภาพตัวเองให้มันดีขึ้น แล้วก็จะมี สาวๆมาสนใจนะครับ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติ ถ้าคุณมีทุกอย่างพร้อมมีดีขึ้นเนี่ย ไอการที่ใครจะมาสนใจคุณมันเป็นเรื่องดีอยู่แล้ว และถึงแม้นะสมมติ ไม่มีใครสนใจคุณเลยเนี่ย มันก็เป็นผลดีกับตัวคุณเอง นะครับแต่ทีนี้มันก็มีคลิปที่กำลัง ตอนเนี้ยกลายเป็นไวรัลมากเลยนะครับ คือคลิปอะไรครับ คลิปที่บอกว่าให้คบซ้อนได้ เขามองว่าถูกนะครับคบซ้อนแล้วก็บอกว่าใช้วิธีสูบเงินจากผู้หญิงคนหนึ่ง มาให้อีกคนหนึ่ง โดยที่ <laughs> ผู้หญิงเขายอมได้นะครับ มันใช่เหรอครับ คือ บอกตามตรงนะ คือ อยากจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้คำว่าสุภาพบุรุษมันหายไปไหนวะ นี่ตามตรงนะ เฮ้ยเดี๋ยวนี้ผู้ชายมันคิดแบบนี้เหรอแต่ผมหวังว่าคงไม่มีใครเชื่อ แล้วก็ไปทำตามทั้งหมดนะครับ แต่คนที่คิดจะทำตามเนี่ย พูดตามตรงนะ คือมนุษย์ผู้ชายเนี่ย เราเกิดเป็นผู้ชายเนี่ย มันมี3อย่างที่ผมอยากจะบอกนะครับ คุณเกิดเป็นผู้ชายเนี่ย ร่างกายคุณแข็งแรงนะครับ คุณมีความสามารถในการเป็นผู้นำความแข็งแกร่งร่างกายเนี่ยมันดีกว่านะครับ คืออย่างแรกเลยเนี่ย คุณอย่าไปใช้เงินผู้หญิง อันนี้นะครับ เขาบอกเลยสุภาพบุรุษเนี่ยเขาไม่ใช้เงินผู้หญิงนะครับ แล้วก็ เขาไม่ทำร้ายผู้หญิง ทำร้ายเรื่องอะไรครับทำร้ายร่างกายและจิตใจ จิตใจคืออะไรการที่คุณคบซ้อนเนี่ยคุณทำลายจิตใจนะครับ ผมจะบอกว่าไอ้ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ที่บอกนะผู้หญิงเนี่ย แล้วเขารักคุณเนี่ยเพราะเขาเชื่อว่าคุณจะซื่อสัตย์ แล้วจู่ๆคุณมาบอกว่าผมจะคบซ้อน นะมันใช่เหรอครับ คือตรงนี้มันไม่ใช่แล้ว ถ้ากับคุณผิดสัจจะคุณไม่มีสัจจะนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ <coughs> และที่สำคัญเนี่ยไอ้ที่ร้ายแรงที่สุดคืออะไร ที่สอนว่าใช้วิธีสูบเงินจากผู้หญิงอีกคนหนึ่งไปให้คนหนึ่ง นะครับ มันใช่เหรอครับ คือคุณไม่ควรจะสูบเงินทั้ง <coughs> สูบโดยที่ไม่ไปให้ใครหรือสูบไปใช้เองมันก็ไม่สมควรนะครับ มันเป็นเรื่องที่ จริงๆนะผมไม่ตรรกะแบบนี้ คุณสอนได้ยังไงอ่ะแล้วคุณใช้คำว่าครูนะครับ ครูเนี่ยคือ คนที่ควรจะมีคุณธรรม สอน ให้คนเป็นคนดีนะครับพอคุณมาสอนอย่างเงี้ย ถ้าคนทำตามและเชื่อเนี่ย อันตรายนะครับ คือผมก็ไม่ปฏิเสธหรอกบางคลิปที่เขาพูดเขาบอกเนี่ยมันก็โอเค นะครับ ก็เห็นด้วยในการที่บอกว่า สร้างตัวเองให้มีศักยภาพนะอันนี้เห็นด้วย แต่ไอ้คลิปหลังๆมาเนี่ยมันเหมือนด้อยค่าว่ะ พูดตรงๆนะ ไอ้ความเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยมันหายไปไหนครับ มันเหมือนคุณด้อยค่ามากเลยนะครับ ก็ ไม่เห็นด้วยนะครับพูดตรงๆนะไม่โอเค และที่อยากจะเตือนก็คือว่า ถ้าคนคิดอย่างนี้กันหมดเนี่ยมันเกิดอันตรายกับผู้หญิงที่จะถูกหลอกนะครับ ก็อยากจะเตือนนะครับ คุณผู้หญิงต้องรักตัวเองให้มากๆนะครับ อย่าไปเชื่อคำหวานคำอะไรเนี่ยนะครับมดเนี่ยมันตายเพราะน้ำตาล นะครับมดเนี่ย โดนน้ำตาลล่อก็เข้ามาหานะครับ ผู้หญิงเนี่ยหรือแม้กระทั่งผู้ชายเองก็ส่วนใหญ่จะตายเพราะคำหวานนะครับ ผมจะเตือนไว้นะครับ อยากจะบอกว่า เตือนสำหรับผู้หญิงนะครับ รักตัวเองให้มาก อย่าไปเชื่ออะไรที่เขามาพูดหวานอะไรกับเรานะครับ หรือบางทีเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยเขามาเป็นสุภาพบุรุษกับเราเนี่ยเขาต้องการอะไรหรือเปล่าคิดให้ดี นะครับ เพราะว่าอยากจะฝากไว้นะครับ สั้นๆนะครับ ผู้ชายบางคนเนี่ย ชอบกระบวนการผลิต แต่ไม่รับผิดชอบผลผลิตนะครับ ฝากกันไว้แค่นี้นะครับโอเคครับ